สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องเกษตรธนินท์ฯฟาร์มเกษตรสุขภาพดีเพื่อทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม วิธีการ เลือกนะครับแยกไข่ว่าไข่ตัวไหนเป็นไข่ตัวผู้ไข่ฟองไหนเป็นไข่ตัวเมียนะครับ อาจจะไม่ 100% นะครับแต่ก็เชื่อได้ว่า 90% อัพเนี่ย สามารถที่จะแยกได้นะครับโดยอาศัยประสบการณ์นะครับโบราณเขาสอนมาอย่างนี้นะฮะ ผมก็ ทราบมาจากคนเฒ่าคนแก่นะครับที่เขาเลี้ยงไก่กันนะครับอันนี้เป็นไข่ไก่ชนนะครับของธนินท์ฯฟาร์มนะครับ ท่านดูนะครับ ถ้าท่านดูสังเกตนะครับท่านจะเห็นว่าไข่ทั้ง7ฟองเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ สีไข่เนี่ยนะท่านตัดออกไปก่อนนะครับเพราะว่าไข่มันก็จะมีสีที่เกิดจากอาหารที่กินแล้วก็ลักษณะของสายพันธุ์ของแม่พันธุ์ของไก่ นะครับไข่ใหม่ไข่เก่าอย่างนี้นะฮะ ท่านดูนะครับ ไข่นะครับ ที่มีลักษณะกลมนะครับมนดูนะฮะ กลมมนอย่างนี้นะครับอย่างฟองนี้นะครับ ที่ผมถืออยู่นะฮะท่านดูนะครับ กลม มนนะครับมันก็จะไม่ได้กลมแบบกลม360องศานะครับคือมันจะกลมๆนะครับมนๆนะครับอันนี้นะฮะเป็นไข่ตัวเมียนะครับส่วนไข่ที่เป็นไข่แบบออกแนวแหลมๆนะครับ แหลมๆเห็นไหมฮะ ยาวๆนะครับด้านท้ายจะป้านๆนะครับ ด้าน อีกด้านนึงก็จะแบบออก แนวแหลมๆนะครับมันก็ไม่ได้แหลมปิดเหมือนเข็มนะฮะ ดูนะครับ ท่านดูเทียบกันนะครับท่านจะเห็นชัดเลยว่า ฟองซ้ายมือผมเนี่ยนะครับมันจะ กลมมนเห็นไหมฮะ ส่วนขวามือมันจะออกแนวแหลมๆนะครับซึ่งไก่แต่ละสายพันธุ์ไก่แต่ละแม่มันก็จะมีลักษณะไข่ที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ไข่มันก็จะ ออกไปในโทนเดียวกันอยู่แล้วนะครับเรื่องสีเรื่องลักษณะของไข่นะครับแต่ทีนี้ไอตัว ไข่ที่จะแยกเพศนะครับว่าไข่ตัวไหนเป็นไข่ตัวผู้ไข่ตัวเมียเวลาท่านไปซื้อไข่จากไข่ไก่จากฟาร์มท่านสามารถเลือกได้นะครับท่านก็สามารถที่จะเอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับซ้ายมือเป็นไข่ตัวเมียนะครับขวามือนะครับเป็นไข่ตัวผู้นะครับ ดูนะครับมันจะกลมๆนะครับมันจะกลมๆมนๆส่วนตัวผู้มันจะออกแนว แหลมๆด้านหนึ่งด้านหนึ่งก็จะป้านๆนะครับดูฟองอื่นนี่ก็เป็นไข่ตัวผู้นะครับเนี่ยนี่ก็ไข่ตัวผู้ส่วนนี้ก็ไข่ตัวเมียนะฮะดูนะครับ ลักษณะนะเอาเดี๋ยวแตกซะงั้นนะ <laughs> นะฮะดูนะครับเรียงกันให้ดูเลยนะครับข้างบนเป็นไก่ ตัวผู้นะฮะ แม่นี้มันจะให้ไก่บางตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างไก่แม่เนี่ยของผมเนี่ยหลายหลายรุ่นแล้วมันจะออกไปทางตัวเมียซะเยอะนะครับ ตัวผู้จะน้อยมันจะให้ตัวผู้น้อยนะฮะดูนะครับเนี่ย1 2 3 4 5ฟองนี้นะครับ เป็นไข่ตัวผู้นะครับเป็นไข่ตัวเมียนะฮะ เนี่ยฮะ6ฟองเลยนะครับ2 4 6นะครับ เพราะไข่จะเป็นไข่ตัวเมีย6ฟอง แล้วเป็นไข่ตัวผู้2ฟองนะครับ เดี๋ยวพอมันโตมานะครับ ก็มาเช็คอีกทีนึงว่ามันเป็นอย่างที่โบราณเขาสอนเขาบอกมาหรือเปล่านะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเกษตรธนินท์ฯฟาร์มเกษตรสุขภาพดีเพื่อทุกคนในครอบครัวกราบขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ